คลิปนี้นะครับยังอยู่กับฮิตาชินะครับ เออ มีแต่ก่อนใหญ่ๆครับ แดดแรงมากครับวันนี้ครับ ตามมาดูความดุของเขาครับนี่ โอ้ เรื่องความแข็งคงไม่ต้องถามถึงครับดูจาก ภาพแล้วก็ฟังจากเสียงนะครับ อันนี้ก็รถ ยังสภาพดีใหม่ๆอยู่นะครับ โอ้ถ้ารถเก่านี่ตายอย่างเดียวครับ โอ้ ดูก้อนหินนะครับนะที่ว่าไม่เอานะครับ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ โอ้ กดจนลอยเลย อ่ะ พี่น้องดูครับ ความดุของเขานะครับ สำหรับท่านที่จะ พิจารณานะครับในการซื้อนะ อ่าหลายๆท่านก็ บอกว่านู่นนี่นั่นนะ เป็นรถญี่ปุ่นครับเป็นรถแบบ อ่าอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับ มาดูว่าจะสู้ ค่ายอื่นเปรียบเทียบกับค่ายอื่นเป็นยังไงนะครับนี่ ดูจากฝีมือครับ ดูจากพลังการขุด โอ้ เจอของแข็งครับ เปิดลงเอาเรื่องอยู่ครับนี่ บางจุดก็เป็นเมตรครับเปิดลง โอ้ย ควรออกเลย นะครับ อืม ทั้งฝุ่นทั้งควันครับ ควันนี่เกิดจากแรงเสียดสีนะครับ แล้วเกิดความร้อนครับ ถ้าไปจับดูนี่โอ้ ร้อน เห็นไหม ดูครับ ควันผสมฝุ่น อะ อันนี้ก็น่าจะก้อนใหญ่ครับนี่อยู่ตรงนี้ครับดำๆเนี่ย อันนี้เป็นหน้าดินครับหน้าดินก็ออกไว้ข้างๆนะครับซ้ายบ้างขวาบ้างครับ แล้วก็ตักหินขึ้นไปครับ โอ้ ดูเหลือเกินครับนี่ค่ายญี่ปุ่นนะครับ เครื่องนี่น่าจะใส่แบบ เต็มๆเลยนะครับเนี่ย บุ้งกีก็ ใหญ่อยู่นะครับเท่ากับ หลายๆยี่ห้อนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับเดี๋ยวโชเฟอร์ก็จะจอดกินข้าวแล้ว สติ๊กเกอร์ก็อยู่ด้านข้างนะครับเนี่ยฮิตาชิครับ ซื้อมาติดเองก็มีนะครับ อ่ะ มาดูครับ ก็เป็นโรลเลอร์ล่างนะครับเจ็ดตัวครับแล้วก็โรลเลอร์บนสองตัวครับ ในรุ่นนี้นะครับ โอ้ มีดินปนด้วย เอาไม่ออกครับเอาไปเลย <laughs> ครับโอ้ หินเยอะมากครับ ชมต่อคลิปหน้าครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ